อันนี้ก็กำลังจะคล้องระฆังนะครับ นี่นะครับ ของเราก็ระฆัง สนั่นไปเลยครับ สนั่นเมืองไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกเบลเลอร์เลยนะครับ อันนี้อันนี้ก็ป้ายชื่อเรานะครับ ที่เราคล้องนะครับสองคนนะครับ นี่นะครับ สองคน ใหญ่ๆไปเลยครับ ธุรกิจการงานนะครับ โอ้เบลเลอร์เลยครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ผมอาจารย์อ้นสิบแต้มก็ได้อยู่ที่ดอยสุเทพนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ก่อนที่จะขึ้นดอยนะครับ ตรงนี้ก็คือบรรยากาศร้านพื้นบ้านนะครับ สินค้า พื้นบ้านนะครับ เสื้อผ้าของฝากต่างๆ ก็ดูบรรยากาศนะครับ ก่อนขึ้นดอยนะครับ ก็ มีร้านค้ามีรถสองแถวที่จะไปต่อที่ดอยปุยอีกนะครับ มีที่จะไป ชมหมู่บ้านวงหรือสวนดอกไม้นะครับ ครับ ตอนนี้กำลังเดินไปนะครับ
มะม่วงมันม่วงเปรี้ยวสับปะรดภูแลไหมคะสตรอเบอรี่อะโวคาโดค่ะ
ดูบรรยากาศนะครับ ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นคนพื้นเพที่นี่นะครับ พี่น้องมงนะครับ เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือขับรถขนส่งนะครับ ก็ดูครับ สินค้าหลากหลายให้เลือกนะครับ เสื้อผ้าแบบพื้นบ้านพื้นเมืองนะครับ ชุดมง ครับผม บ้านมงต้องไปยังไงครับ เดี๋ยวมาสอบถามดูได้ ครับนี่มีเจ้าหน้าที่นะครับ พาไปขึ้นลิฟต์นะครับ ขึ้นกระเช้า ครับ ก็จะมีจุดบริการนะครับ
เดี๋ยวนะคะแม่เปิดไฟให้ก่อนระวังหัวหัวห้องหน่อย
ครับขอบคุณครับ
จ้ะเพื่อนทางนี้ไปซื้อตั๋วด้านบนคนละยี่สิบบาทไปกลับ
ครับ
แต่ว่าหนูคงจะไม่เสียเนาะ
คนพิการไม่เสียใช่ไหมครับ
เจ้าอันนี้ระฆังนี้เขาไปแขวนพระธาตุข้างบน ก็จะไปหลอมไปตรงพระดูจับดูก็ได้ลูก
อะไรครับ
จับจับดูก็ได้
ระฆังเหรอครับ
จับ
อ๋อ
อันนี้ทางวัดเขากำลังสมโภช
สมโพธิเหรอครับ
ค่ะเราก็เขียนชื่อเรานามสกุลวันเดือนไปเกิดไปแขวนองค์พระธาตุ
อ๋อ
เอาไซส์ไหนไซส์เล็กไซส์ใหญ่ อันนี้นี่นี่ไซส์ใหญ่สูตรพิเศษ
ไซส์เล็ก อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ให้สองร้อยแต่ใหญ่สูตรพิเศษเนี่ยให้สามร้อยมันเจ็ดร้อยเก้าเก้าแม่จะให้หนูสามร้อย
เหรอครับ
อยากให้หนูได้ทำก็มีปากกาเขียนชื่อนามสกุล
อ๋อ อันนี้เหรอครับ
ค่ะ น้องราคาเอาไหม
ครับเดี๋ยวเขียนเลยอันนี้ด้วยกันเลยครับ
เขียนด้วยกันเนาะ
มาด้วยกันก็ได้ด้วยกันครับ อันนี้สามร้อยเหรอครับ
ค่ะให้น้องเขียนชื่อเขียนตรงใบโพธิ์นะลูก
ครับ โอนได้ไหมครับ
โอนได้ค่ะ
ครับ
อ่ะไทยห้าคนที่สองเป็น
อ๋อ
ตุหลวงอยู่ข้างบนไปอยู่เก้าคนที่สามคนน้องคนอายุยี่สิบห้าเป็นผู้ช่วยพยาบาล
อ๋อ ตู้หลวงนี่คือพระเหรอครับคืออะไร
ตุหลวงนี่คือ
ประเด็นเก้า
สุดยอดแล้วประเรียนเก้า
อ๋อ
<laughs> อยู่บนพระธาตุเรา
ลูกลูกลูก ข้างบนนี้นะครับ
ค่ะแล้วก็หลวงพ่อที่อยู่ประจำที่ข้างล่างเป็นเจ้าอาวาส
อ๋อแสดงว่า ครับ แม่ก็มีบุญมากเลยนะครับเนี่ย
ค่ะแม่ก็มีบุญยังหากินได้แล้วก็หากินกันอยู่เนาะ
มี ครับมีบุญบารมีครับดูดูแล้วเป็นคนจิตใจดีครับเมตตาจากน้ำพูดน้ำจานะ
ค่ะ แต่พ่อไม่อยู่แล้ว
ครับ
พ่อก็เป็นผู้พิการนะแต่ว่าเสียแล้ว
อ๋อคืออันนี้ผมก็จะไปแขวนข้างบนใช่ไหมครับ
แขวนองค์พระธาตุข้างบนเวียนสามรอบ
เวียนเวียนก่อนสามรอบ
ค่ะ
แล้วก็
อธิษฐานเนาะลูกเนาะ
อธิษฐานครับ แล้วก็คือเขาสมโภชเอ๊ะกี่วันแล้วครับ
สมโภชเนี่ยนะวันศุกร์เป็นวันที่ห้าเสาร์อาทิตย์หยุด เมื่อวานนี้กฐินพระราชทานขึ้นเนาะพระเจ้าอยู่หัวขึ้น
ครับ อ๋อ
วันนี้วันนี้เป็นวันที่เจ็ดมั้ง
วันที่เจ็ดแล้ว
ค่ะเหลืออีกสามวันปีปีสุดท้ายของแม่คือวันวันสุดท้ายปีกุล
ครบสิบวัน อ๋อปีกุลเหรอครับ
ค่ะ หนูเกิด
สองศูนย์สองเหรอครับแม่เกิด
ศูนย์สอง
อ๋อรุ่นเดียวกับพ่อเลยครับ <laughs> รุ่นเดียวพ่อพ่อก็ศูนย์สองเหมือนกันครับ
ค่ะ แต่ว่าคุณลุงเสียแล้วคุณลุงไปก่อนแม่ไม่เป็นไร
อ๋อ ครับดีแล้วครับ
เราก็อยู่ดูแลลูกเต้าเนาะ
ครับครับเป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานครับ
ค่ะ แต่ว่าเราทำมาหากินได้อยู่แล้วก็
ครับ
ก็ อันนี้หลวงพ่ออยู่ตรงนี้หกคน
อืม
ไม่มีรายได้ แต่ร้านแม่อยู่ในลานจอดรถนะลูกร้านลาบผมต้มแซ่บ
ครับ ชื่อร้านอะไรนะครับ
ร้านลาบผมต้มแซ่บป้ายใหญ่
ลาบขมต้มแซ่บ
ลาบ
ๆค่ะลงในลานจอดรถป้ายใหญ่
ลาบขม ต้ม แซ่บนะครับ
ผมก็ไปจอด
ที่ดอยสุเทพ
ๆชื่อแมวชื่อแมว
ชื่อ
ชื่อ
แม่แมว
หนันแมว
อ๋อ
เป็นประโยคห้าให้ทำกิจการต่อ
ครับครับครับ
แม่ทำเองคนเดียวไม่ไหวเนาะ
อ๋อ
เมื่อก่อนก็ทำกับพ่อนั่นแหละ
ครับครับขอบคุณครับ
โชคดีนะลูกนะทั้งสองคนเนอะอย่าทิ้งกันนะเป็นเพื่อนกันลูกดูแลกัน
ครับ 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 ครับ
ครับ
กดเลขสอง
ถือว่ามีบุญบารมีครับได้ได้มาเจอแม่ครับครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะพูดต่อ เราขึ้นลิฟต์แล้ว
อืมอ่ะ
พูดเลยเน็ตไทยอ่ะเอาใหม่ก็ได้ครับ
คือกำลังขึ้นลิฟต์อยู่นะครับจะขึ้นไปบนพระธาตุดอยสุเทพนะครับอันนี้เราจะเอาระฆังไปแขวนกันนะครับ ก็ได้ทำบุญนะครับเต็มที่นะครับ ตอนนี้ดูผู้คนหนาแน่นมากเลยครับ ก็ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่
ครับครับแต่ไม่ลงเลยยิงแดดมันร้อน
ริม
ใครจะลงก็ลงไป
พระธาตุดอยสุเทพนะครับก็ดูวิว เมืองเชียงใหม่นะครับ ถ้ายืนอยู่อยู่จุดนี้ก็จะมองเข้าไปเห็นเมืองเชียงใหม่นะครับวิว ทั้งเมืองเลยนะครับ ที่นี่นะครับก็ อากาศดีครับไม่ร้อนนะครับถึงจะแดดออกนะครับ เหมาะกับคู่รักหนุ่มสาวหรือครอบครัวนะครับพักผ่อนมาเที่ยวที่นี่นะครับสักการะครูบาศรีวิชัยครับ ดูทิวทัศน์ไว้ก่อนนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาชมวิวกันเยอะเลยนะครับ คนไทยต่าง ชาติ ครับตอนนี้เราก็กำลังจะไปเดินรอบพระธาตุสามรอบแล้วก็เอาระฆังทองเหลืองนะครับที่เราทำบุญ จะไปแขวนบนพระธาตุนะครับแล้วก็จะไปหล่อเป็นพระพุทธรูปนะครับ ก็เดี๋ยวไปทำบุญด้วยกันนะครับครับ เทอยู่ ครับบรรยากาศครับนี่ก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับก็มาสักการะเหมือนกันนะครับ ที่บนดอยสุเทพนะครับ หลายเชื้อชาติเลยครับที่นี่นะครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นพระธาตุไปเดินวนรอบพระธาตุสามรอบแล้วก็เอาระฆัง แขวนนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ ไป หลอมอีกทีนะครับ
ครับได้ครับ
เดี๋ยว กำลังขึ้นนะครับ ค่อยๆขึ้นนะครับ
ถ้าจะเอาดอกไม้ก็ตรงนี้นะคะผม
ขึ้นมาก็บรรยากาศดีอยู่นะครับ อากาศเย็นเลยครับผม
ยังไม่ติดอยู่เลย
ครับตอนนี้เราก็กำลังเดินเวียนพระธาตุนะครับ เพื่อเป็น สิริมงคลกับ ตัวแล้วก็ครอบครัวนะครับ ก็เดี๋ยวก็ขอพร แต่ละคนนะครับ แล้วก็อากาศเย็นดีนะครับ เดินวน พระธาตุนะครับ ผู้คนก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็กำลังจะคล้องระฆังนะครับ นี่นะครับของเราก็ระฆัง สนั่นไปเลยครับ สนั่นเมืองไปเลยนะครับ นี่นะครับก็คล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกเบลเลอร์เลยนะครับอันนี้อันนี้ก็ป้ายชื่อเรานะครับที่เราคล้องนะครับสองคนนะครับ นี่นะครับ สองคน ใหญ่ๆไปเลยครับธุรกิจการงานนะครับ โอ้เบลเลอร์เลยครับ โอเคครับ ก็เสร็จแล้ว ครับตอนนี้เราก็ยืนอยู่จุดหน้าถ่ายรูปนะครับ ที่ผู้คนจะต่อคิวถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะครับ หลังจากได้วนพระธาตุแล้วก็สักการะแล้วก็รดน้ำมนต์จากหลวงพ่อแล้วนะครับ ที่นี่นะครับ ความเป็นมาก่อนหน้านี้ก็คือใน อดีตนะครับเมื่อก่อนนี้น่าจะเป็นภูเขานะครับ แล้วก็มีรอยพระพุทธบาทนะครับ ที่นี่นะครับ ก็มีชาวบ้านช่วยกันมาถางนะครับ มีครูบาศรีวิชัยนะครับ ที่ช่วยกันร่วมถางนะครับ ก็สร้างที่นี่ ตั้งแต่ตรงนู้นนะครับ ยุคสมัยก่อนมาจนปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็นที่รู้จักกันทั่วนะครับ ดอยสุเทพนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อำเภอเมืองนะครับ อยู่ในเมืองเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคนใด อยากจะแวะเวียนเข้ามานะครับ หรือเป็นครอบครัวนะครับวันหยุดก็แวะเวียนมาได้นะครับ ที่นี่นะครับ อากาศเย็นดีสบายเดินทางง่ายนะครับ แล้วก็ หลังจากลงไปก็จะมีไปชมสวนดอกไม้ที่ดอยปุยอีกนะครับ ครับเดี๋ยวก็วันนี้อาจารย์อ้นสิบแต้มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอาจารย์อ้นสิบแต้มด้วยนะครับ ครับแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ครับจากบนดอยสุเทพกำลังจะลงนะครับ
บนพระธาตุดอยสุเทพ
ก็ดูนะครับพระธาตุดอยสุเทพ
บนเลยโอ้โหเด็ดบัวนี้ครับเดี๋ยวนะรอเขาช่วยรอช่วย
ลง รถรางนะครับ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยกันนะครับ
ง่ายมากรออยู่กับคนเปิ้ล ขึ้นบนเลยบนพระธาตุเลยบนเลย
ครับตอนนี้กำลังรอคิวอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เราอยู่กันหน้าลิฟต์นะครับ หรือรถรางนะครับ ที่ดอยพระธาตุสุเทพนะครับ กำลังรออยู่นะครับ เรากำลังจะลงกันนะครับ ทุกคนก็ต่อคิวเรียงแถวกันนะครับ กำลังมาแล้วนะครับกำลังมา มาแล้ว เริ่ม ครับตอนนี้กำลังเข้ากันมาตู้นะครับ
ไม่นี้แบบโปรแกรมสองคืน
จะจะลงแล้วนะครับ ครับตอนนี้นะครับ จะถึงแล้วนะครับ โอเค กำลังจะออกนะครับ โอเค ไป ไปกันต่อครับ ครับเดินกันต่อนะครับ อีกหน่อยนะครับ